สวัสดีค่ะวันนี้ผม Nino Channel Nino Channel นะคะวันนี้จะมาเล่นเกม Minecraft SkyFactory ปีเท่าไหร่ก็ไม่รู้เพราะยังไม่ได้ตัดคลิปเลยนะ ก็ อันนี้ก็จะได้เสียงตำคนมีตำส้มตำหรือไม่รู้ตึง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 ตังตุ้งตุ้งไปเรื่อยนะ ไม่รู้เขาอยู่หรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวเราจะมา คือก่อนนั้นเนี่ยผมน่าติดปัญหากับไอ้เครื่อง นี้ มัน แปลงให้คือผมอะคือใช้มันไม่ได้คือผมก็เพิ่งรู้ว่าไฟฟ้ามันไม่พอมันเลยไม่ได้ นี่ไฟฟ้าเราเกือบเต็มแล้วแล้วก็ นี่ด้วยนี่ก็เปลี่ยนเป็น auto เรียบร้อย พอที่ไฟฟ้าเราเหลือเฟือเรามาทำได้แบบ สบายแล้วนะฮะ ผมก็เลยแก้ปัญหาด้วยกัน
โน่คุยกับใครเนี่ย
ถ่ายคลิป ผมก็ได้ ก็เพิ่งเปิดคลิปเมื่อกี้ ผมก็ได้ทำการคือผมก็ตอนแรกผมก็ไม่คิดมันจะมีนะคือผมก็คิดมันมีแหละแต่ผมหาไม่เจอ จนมาเจอไอ้ speed ที่เลื่อน item แบบเป็น speed อะเร็วๆอะ ก็เลยนั่นแหละ แก้ปัญหาได้นะ
ขอพี่จัดไปน้องขอพี่จัดไป
แต่คุณฟิล์มครับจริงๆผมก็คิดไปตั้งนานนะมันไม่ใช่ความคิดคุณฟิล์มหรอก คือผมก็คิดตั้งนานแล้วแต่แค่มันหาไม่เจอ มันมีแต่อีกอันนึงอะที่มันกดค้างมันก็ได้บล็อกอะไรมาไม่รู้ มันมีสองแบบนะแบบที่ทำใช้ไม่ได้กับใช้ได้ ก็เลยได้ gravel มามันต้องมานั่งแบบทุบทุบทุบอะไรแล้ว ที่ร่อนก็ได้เป็น auto เรียบร้อยนะมันไม่มีคำว่าไม่ได้คือแค่ไฟฟ้าไม่พอมันก็เลยร่อนไม่ได้ แค่นั้นเอง ก็ต่อบล็อกไอ้ต่อเนี่ยกล่องสองอันพอมันเต็ม กล่องอันบนมันเต็มก็ได้ต่อไปอันหนึ่งกู gravel เรามี3ชุดแล้วนะ ก็เลยบอกไปว่า มันก็มีโอกาสที่เหมือนแบบหินมันจะแบบมันจะ ไปอ่ะคือมันจะแบบไม่โดนไอ้ที่ แปลงหินอ่ะ เพราะมันก็เร็วคือก็ต้องเข้าใจมันเร็ว แต่มันก็ยังได้อยู่ดีนะ แล้วก็เหมือนคุณฟิล์มก็ได้ไปปลูกอ้อยสองต้น รู้ว่ามันจากไหนเหมือนกันเห็นว่าเขาบอกอยู่เห็นในกล่อง ก็นี่ก็ ถุง ก็ยังงงๆอย่างนี้อยู่ไม่ได้มีถุงอะไรแปลกๆเดี๋ยวไหนเราก็สามารถคืออีกนานกว่าผมย้ายถุง regen นะจริงไม่ค่อยได้มา AFK ก็เลย นะแล้วก็แกะด้วยเดี๋ยวเรา ลองทำตัวโล่งๆ แกะ เดี๋ยวเราทีนี้จะมาล่อนเหล็กกันเพราะเราต้องการเหล็ก มาก คือมันสามารถทำแบบพวกเล่น netherite ได้ใช้ไอ้สองอันนี้ คือสองอันนี้มันทำยังไง ใช้ emerald มาแปลงมันนี้แล้วก็ อีกอันหนึ่งคืออะไร นี่ อุ้ย ใช้ตา แล้วผมจะไปหาโทเทมจากไหนวะ งานดาบแล้วกูจะหาโทเทมจากไหนอะ ชิหาได้ไง ไม่รู้สิ มันต้องมีวิธีหามันแหละ ต้องมีวิธีหา อันนี้ก็กำลังแบบดูดหินเข้ามาในกล่องนี้ กาววงกาวิวมาให้หมด ไฟฟ้าเราเหลือเฟือไหม เราจะไม่ค่อยเหลือแล้วมันผลิตถ่านเนี่ยผมจะมาเอาถ่านอยู่ เดี๋ยวมันกิ๊กกดมันก็ไปแล้วดูดิ มันแบบ ฟินมือจริงเลยนะฮะไม่เปลืองที่ผมคาบมาก็ได้เห็นผลแล้ว แล้วมันมีอะไรมาก เอาจริงนะ เหล็กไม่ได้น้อยหรือมันคิดไปเองวะเพื่อน ก็มีชิ้นส่วนเหล็กนะมันค้าง ของมันดูไม่ทัน ก็เข้าใจนะ ตึงเกินอ่ะความไฟฟ้ากูจะหมดอย่างนี้เลย เมื่อกี้จะทำอะไรอ๋อเราจะทำเหล็กใช่ไหม แค่นี้น่าจะได้ละมั้งนี่ไงครบพอดี เหล็กผมเอาไปครับ เหล็กเอาไปครับแล้วมันหายหมดแล้วอ่ะ โอ้ยอะไรมา ใครไปทักมันเฮ้ย แมกมาใช่แมกมาคุณฟิล์มเขาไปหามาจำนวนมาก ไม่รู้ว่าต้องการจะบัตรคดหรืออะไรก็ไม่รู้นะ ปล่อยเขาไป เขาทำข้าวตำอะไรไม่รู้เขาทำกินอยู่นะ ดูนี่มันจะได้อะไรดีไหม มันก็จะเป็นเหมือนที่ค้าเปลี่ยนหนึ่ง อ๋อมันมาแปลงอีกทีนึงอะไรงี้ เรามาครับลองครับแอปเปิลทองแอปเปิลดีป่ะ แต่มันไม่ได้นะอ๋อโทเทมนี่ไงโทเทม ใช้ไอ้เขียวกับไอ้ฟ้า ไอ้ฟ้าคือนี่ ฮะ ฟ้าไหนวะ อะไรคือมึงเอาโทเทมมา What the fuck ต้องการโทเทม แต่เดี๋ยวผมไม่เข้าใจเกม ดูดีนะ ต้องการโทเทม เอาไอ้นี่มา ไอ้นี่สีฟ้าหาจาก โทเทม What the fuck ผมไม่เข้าใจมันต้องการอะไรจากผมวะ ไอ้ที่ตา ผมว่ามันต้องมีวิธีแก้ไขเว้ย
โตรีนบ้านนอก
ได้ยิน
เข้าไม่ได้
เพื่อนกูงงว่าทำไมมาถึงไม่ นะครับเราเฟลมากครับทุกคนใครมีความรู้ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ
ไม่ สอบวัน วานแล้วก็
ตอนนี้คือเราแบบ
วันที่7
เราล่มมากทุกคนเรายับเลย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
แต่ต้องเอา snowball มาครับมันคิดอะไรอยู่ไอ้สัส
แล้วใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เฮ้ยนอก ตัวมึงนี้เนี่ยนอกตัวมีหิมะเอา snowball มาดิ
ตัวมีหิมะ อะไรคือหิมะ
ก็มึงเป็น snowman ไม่ใช่เหรอไอ้สัส ขอดู combo คนผิดหน่อย ขอดู combo คนผิดหน่อยดิ
เดี๋ยว แล้วมีไอ้
combo ดิ combo เออไม่เป็น
สีฟ้าได้ไง ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วไปกด dislike mod นี้ด้วยนะครับกด dislike กด dislike เลย
มันไม่หมด ขาดไปเลยไม่ combo อะไรอย่างเงี้ย
กด dislike mod ไอ้ mod บ้าๆบอๆเนี่ย
skill ให้เราดิ
กดให้มันเละไปเลยครับ ไอ้ mod บ้าๆบอๆน่ะ dislike มันไป mod เลวร้ายมาก ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้
นี่ต้องอยู่แขนแล้วนะเนี่ยตัวขาวมึงอ่ะนอก
มันก็มีแค่ถุงเดียวอ่ะ
รู้ป่ะทำไมแล้วเอา
ก็ไปแล้วครับจบคลิปบ๊ายบายทุกคน แล้วก่อย